นี้พามาดูคลิป การทำ ขันครู เป็นทำบายสีครู ทำบายสีครู ในพิธี ไหว้ครูหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย โดยพระอาจารย์องค์ดำและก็คณะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และคณะศิษยานุศิษย์วันนี้ก็มีทีมงานมาท่านจอมยุทธเกรียง ก็จอมยุทธเจ๊ก จอมยุทธยามาช่วยกันแล้วก็ท่านมหาจ้าบ มาช่วยกัน ช่วยกันทำบายสี ดูนะในบายสีวันนี้ปีนี้ทำกันเยอะ เนี่ยโอ้ปี บายสีปีนี้ทำในแบบบุรพาจารย์ต้นสูงสุดคือยี่ บายบายสียี่สิบเอ็ดต้น รวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเก้าชั้นอันนี้เป็นแบบฉบับของ บุรพาจารย์คือรุ่นนี้ ไม่มีใครที่จะทำได้ง่ายๆส่วนมากก็จะเป็นรุ่นทั่วไป อ่าแต่นี่คือทำพิเศษ ปีนี้พิเศษ อ่าปีนี้พิเศษ ตลอดถึงคณะศิษยานุศิษย์ได้มาช่วยกันอันนี้ช่างยาจอมยุทธยาวันนี้มาจากขุนหาญมาล่วงหน้าเป็นเดือนค่าตัวนี่แพง ค่าตัวแพง จ่ายวันละสี่สิบ อ่าค่าตัวแพงมากเลย เออเออจ่ายวันละสี่สิบวันละแปดสิบเออ
บางวันก็ร้อยยี่
บางวันก็ร้อยยี่สิบบาทโอ้จ่ายเยอะค่าตัวแพงมากเลย อันนี้ก็ทีมงานนี่ก็นี่โยมใจ เออโยมใจทำบายสีอันนี้แผนกอ่าเขาเรียกว่าอ่าแผนก support อ่าแผนก support บายสีเกี่ยวกับพวกกรวยต่างๆอันนี้โยมน้องแผนก support บายสีด้วยทำอาหารด้วยอืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยที่ได้เตรียมไว้รอรอ รอทำพิธีใช้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดต้น คือเป็นต้นกล้วยใหญ่กำลังเริ่มกันกำลังเริ่มกันทำกันในวันที่สิบสองศิษยานุศิษย์ ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงผ่านเส้นสองสี่ก็อย่าลืมแวะมาได้สำนักสงฆ์คลองเมือง อ่า เนี่ยก็ได้เตรียมไว้ เป็นการทำบายสีขันครูหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย อ่า ที่สำนักพระอาจารย์ได้จัดปีนี้เป็นปีแรกในการทำยี่สิบเอ็ดต้นทุกปีก็จะขึ้นห้าต้น อ่าปีนี้ยี่สิบเอ็ดต้นคือลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระอาจารย์องค์ดำ อ่าท่านได้บรรลุได้สำเร็จบรรลุธรรมบันดาลพระอาจารย์ท่านก็เลยทำเพื่อที่จะครอบครูให้ลูกศิษย์อ่าแล้วก็ แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ต่างๆอ่าที่อยู่ในเครือ
พี่ทำไมไม่ขึ้นถึงนี่อ่ะ
อ่าหรือใครอยากจะมาร่วมงานโยม ทุกคนล้วนรู้ดีพุทธคุณในสายของหลวงปู่ ว่าการขึ้นบายสียี่สิบเอ็ดต้น มันมีพุทธคุณแบบไหน อ่ามันเป็นทางด้านไหนใครค้าขาย หรือใครประกอบสัมมาอาชีพยังติดติดขัดขัด ก็มาร่วมมาร่วมได้โยมมาร่วมอนุโมทนาบุญในวันพิธีขึ้นขันครูได้ ในวันที่สิบสองช่วงเย็น อ่าหรือใครยังมาแล้วอาจจะมาไม่ได้โทรติดต่อพระอาจารย์เลยศูนย์ เก้า แปด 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 สาม สาม แปด สอง สองติดต่อมาได้เลยทางพระอาจารย์ขุนไกร อ่าท่านจะได้รับสายแนะนำเส้นทางถ้าใครอยากจะมาร่วมอ่าใครไม่มาก็อด ใครมาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของวงตระกูลแล้วก็ตัวเองใครที่ทำการงานอ่าเพราะในสายนี่ถ้าใครทำอาชีพสัมมาอาชีพยังติดติดขัดขัดอ่าหรือยังไม่ราบรื่นมาขึ้นยี่สิบเอ็ดต้นกลับไปการงานการเงินสุขภาพร่างกายทำอะไรก็อยากสมบูรณ์ก็จะร่ำรวยมีความเจริญเงินทองไหลมาเทมาการงานก็จะมั่นคง อันนี้ก็ถ่ายให้ดูพอประมาณ อันนี้ก็ทำได้เพิ่งเพิ่งทำน่าจะประมาณบายสีหนึ่งชั้น ทำเสร็จไปแล้ว อ่าแล้วก็ตามด้วย อ่าสี่ชั้น โอ้หลายชั้นทำเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายเห็นให้หมดทีเดียวช่วงเสร็จอันนี้ด้วยขั้นตอนการทำ ร่วมด้วยช่วยกันขั้นตอนการทำ เนี่ยขั้นตอนการทำนี่ก็ทยอยกันทำแต่ละคนอ่าตอนนี้ก็ทยอยลูกศิษย์ลูกหาที่มาก่อนก็ทำก่อนอ่าสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่มาจากตจวหรือต่างจังหวัดก็มาที่หลังอันนี้เราได้เตรียมงานไว้แล้วเตรียมงานรอ ทำรอไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นการ สมัครสมานสามัคคี เตรียมไว้แผนกร่อนทรายก็ร่อนทรายตั้งแต่เมื่อเช้า แผนกตัดมะพร้าวต้นกล้วยก็ตัดตั้งแต่เช้า พูดไปพูดมาโยมสำเนียงอีสานไปต่อมาตกโคราชบ้านเองหมดแล้ว เออมาอยู่โคราชนานลืมภาษาอีสานหลงหลงลืมลืมโยม เออมันจะออกเนอๆหน่อยนะ <laughs> ใครที่ฟังอีสานไม่ออกก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเอาซับไปก่อนฟังซับไปก่อน อ่าอันนี้ก็ทำกันอย่างขมักเขม้นจอมยุทธเกรียงจอมยุทธเจ๊กเร่งมือกันอ่าร่วมด้วยช่วยกัน นี่นี่นี่เจ๊กมาปีมาอยู่วัดปีแรกเจ๊กได้ขึ้นครูยี่สิบเอ็ดต้นนะครับโอ้นี่ไม่ธรรมดา เออโอ้ยจอมยุทธยาด้วยปีนี้ เออจอมยุทธยาทำไมหน้าแดงจังเนาะ ได้ค่าแรงมาแล้วมั้งเนี่ยค่าแรงสี่สิบมาแล้วมั้ง
ค่าแรงเขาไม่มีพลาด
โอ้ค่าแรงก็ไม่มีพลาดโอ้โหถ้าพลาดค่าแรงช่างยานี่ น็อกจ้างจะมา <laughs> โหดจริงๆนี่อันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนี่หอบลูกหอบหลาน เอออันนี้พ่อใหญ่มีลูกคนเล็กเขาอ่ากระเต็มหน่อยอ่าอันนี้เขาลูกหลงนะลูกหลงเนี่ยนี่นี่แม่เขาอยู่นี่แม่ใจเนี่ยเออแม่ใจพ่อมีนี่คลอดออกมาเนี่ยชื่อน้องกระเต็ม ลูกหลงลูกหลงโอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าลูกหลง นี่อันนี้ก็มาเรื่อยๆนี่เริ่มแล้วอันนี้สะ บายสีสามชั้นบายสีสี่ชั้น บายสีห้าชั้นอ่าก็เริ่มทยอยไปเรื่อยของช่างเกรียงทำกี่ชั้นเนี่ย ห้าใช่ไหม สี่เอออันนี้ห้าชั้น อืมสี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆอ่าพระอาจารย์ก็ถ่ายให้เห็น ถ่ายเห็นบรรยากาศ
น้องใส่ขวดมาให้น้องกิน
อ่าถือว่าเป็นบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นบรรยากาศในการทำ เพราะว่าทยอยทยอยทำไปเรื่อยๆวันนี้ หลายวันกว่าจะเสร็จอีกหลายวัน
ก็พอกัน
แต่น่าจะเสร็จภายในพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เกือบจะเสร็จ เพราะว่าเมื่อรืนนี้ได้เตรียมงานวันที่สิบสองนี้อย่าลืมโยมใครผ่านไปผ่านมาถนนเส้นสองสี่โคราชเดชอุดมอย่าลืมแวะมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน
เอานมใส่ขวดมาเลย
นี่เตรียมกันไว้แล้ว วันนี้มาเยอะมากันเยอะอ่า บายสีเย็บไว้ประมาณเกือบห้าร้อยกว่าชุด เนี่ยดูแต่เสื้อเนี่ยดูดูเสื้อโยมมีใส่เนี่ย ยะขังนิขังวานะเมติ อ่าอันนี้จะเป็นเสื้อ ของ อ่าพระอาจารย์องค์ดำท่านสร้าง ข้างหลังจะครอบด้วยหลวงปู่หง อืม เนี่ยข้างหน้าตามีก็จะเป็นรูปหลวงปู่องค์ดำ แห่งสุสานทุ่งมน อ่านี่เป็นบูรพะครูบาอาจารย์ อืม อันนี้ก็ถ่ายเดินดูบรรยากาศไปรอบๆโน่นไม่ใจนั่งทำบายสีวันนี้โอ้ห้าร้อยชุด นั่งทำไปเรื่อยๆ แผนกนู้นแผนกพัน อืม อันนี้เสื้อรุ่นแรกเสื้อรุ่นแรก จะมีโลโก้สำนักอืม นี่รุ่นแรก
ไม่ใช่รุ่นแรกธรรมดานะรุ่นแรกและรุ่นเดียวด้วย
รุ่นแรกรุ่นเดียวไม่มีอีกแล้ว อันนี้ก็ต้นกล้วยรอไว้ปอก วันนี้มาเยอะอ่านี่ ก็จะรกหน่อยนิดๆหน่อยๆ เออไปถ่ายดูพอประมาณ อันนี้ก็พามาถึง มาถึงหน้าหลวงปู่ใหญ่ อ่ามาถึงหน้าหลวงปู่ใหญ่ อ่านี่หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นรูปเหมือน อ่าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ใหญ่ ที่เราจะได้ทำพิธีไหว้ครูครอบครู ศิษยานุศิษย์ในสาย หลวงปู่ก็เรียนเชิญเจริญพรมาร่วมด้วยช่วยกันใครอยากจะมาร่วม ร่วมไหว้ครู ก็ติดต่อพระอาจารย์ได้ศูนย์ เก้า แปด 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 สาม สาม แปด สอง สองพระอาจารย์ขุนไกร นะเมติ เส้นถนนสองสี่ อ่านี่จะเป็นรูปหลวงปู่ก็เลยพามากราบไหว้ได้เป็นมงคลได้เป็นสิริมงคล ถือว่าวันนี้มีโอกาส ได้ญาติโยมได้เห็น รูปหล่อหลวงปู่ ที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้สร้างขึ้นมาไว้ เพื่อที่จะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้ขอพร คลิปนี้ใครได้ดูจบ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกๆคน ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ประกอบกิจการหรือสัมมาอาชีพใดก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปสาธุ นะเมตินะเมตินะเมติเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสาธุ